ขึ้นตั้งเยอะเลยพี่จาน
พากันมาเอา ตาสูบปลา แต่เมื่อคืนนี่หัวตาสิบกน้ำไปอยู่ไฮนาพุ่นมันนี่ก็สิเป้งลงคือเก่าบ่แม่นสาดอกค่ะอันบวก
เขาทุ่มหมดละ
เขาเจ้าถมเอาพุ่นนี่ไอ้ มองมองซื้อนะ อยู่พุ่นเลยได้อยู่อยู่คู่คันหัวเด้เด้โอ้ยมันหยังลูก โอ้ยเอี้ยพนาตา <laughs> เห็นขี้ตมอยู่น้ำตาเอี้ยเอ้ย เอี้ยติลูก
ผักกระเดามีเอาต้นไหมแจน
อืมเปลี่ยน
กระเดานะ
อยู่ใส่
เผ็ดเผ็ดค่ะเผ็ดแม่เผ็ดเผ็ดค่ะคุณแม่ค่ะเผ็ดค่ะเผ็ด
เพชรตายบ่เลี้ยงปลาพุ้นวะเพชรตับบักฮุงใส่ปูดอง อืมเปลี่ยนแอะขึ้นรถได้ลูกขึ้นรถเลยขึ้นรถได้เร็ว เอออย่าลงมาเด้อขึ้นรถเด้อเอาป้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 าจับเขาเนี่ยป้าจับแขนเขาเนี่ยนั่นวัดน้องเพชรนั่น
ไก่เขาก็สูบไปเนาะ
เออ
อืมปีไก่นี่ บ่มันบ่ได้สูบติเขาเจ้ามาจกต่อเลย
หมายว่ามันมีป่าเปียงน้ำมันมามาจากเทีย น้ำมันขาด
คนสวยมาเอาปลาไว้ถ่ายพ่ออีแม่กินมื้ออื่นจ้า
ไม่ค่ะไม่ เล่นไม่ได้
ไว้ถ้าย่างให้อีพ่อเสียบ
เล่นไม่ได้ค่ะแป้นมันจะแตก
ดาก ย่างไฟฮ้อนๆกินมันสดๆเริ่มออกมาเอาปลาหัวเต้าออกมาได้นี่พี่น้อง
แป้นมันจะแตกเด็กเล่นไม่ได้ จะบาด ไม่ ไม่
อีตาโทรไปว่า
ออกมาตอนได้ปลาแล้วติ
อีตาโทรไปว่าน้ำบกแล้วพะนะออกมาเด้อพะนะ สาตรงนี้อันสาอันใหญ่ๆแต่ก่อนบัดนี้เขาเจ้ามาจกออกเหลือแตะบวกสาข่อยเมดเลย <laughs> จะไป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  โอ้ยเนาะสั่งว่าย่านขาเจ้าของหัก
ไหวได้ กินได้อยู่ที่เนาะ
ได้ บังดูบังดูจะขึ้นจะขึ้น เฮ้ยเฮ้ยลงไปน้องเพชรมันบาป มันบาปที่ไปเหยียบของเขาผู้ใดพาเฮ็ด หัวพ่อหัวแม่ตัวนี้บ่จักติ ไม่ได้ไม่ได้เอาไปให้ยายเอาไปให้ยายบีเลยไป
มามาให้ยายบี
เอาไปให้ยายบีเร็ว
มา มาให้ยายบีเก็บเร็วให้ยายบีเก็บคนละอัน
ๆไปไปไปคนละอันเอาเอาคนนี้อุ้มเอาลูกอุ้มเอาอุ้มเอาอุ้มเอามัน
ขอบคุณค่ะ
มันไม่ได้อุ้มเอาเอออุ้มเอาเดี๋ยวได้ยายยายทำให้ก่อนแป๊บหนึ่ง อืม เอา
โอ้ย
ไปให้ยายบีแล้วแม่มึงนี่ทางนั้นเทศปากควม โอ้
ลมพัด
ย
ลมพัดถวย
ล้มพัด เอาลูกอ่ะอันนี้ไปให้ยายบีเด้อให้ยายบีนะคะ ค่ะไปให้ยายบีลูกไป อย่าให้ไปทางนู้นนะยายเพราะว่ามีใบตะไคร้มันจะบาดหนู
คุณค่ะ โอ้ยแม่
โอ้มาดูป้าพูนกินปลาลูกปลา
กินปลาดีกว่า
อ
ยายกินปลาดีกว่า
ืม ปลา
เขาใหญ่
ปลา
กินปลาไหมนี่ปลา
ปลา
ยายบีว่าจะบ่หนึ่งเขาโดนบ่
อืม <laughs> เขาเย็น
เขาแตะมือวัน
โอ้ยระวังระวังจะลงแหง ขึ้นไปขึ้นไปอยุซาเล้ง ยายยายยาย ขนาดอยู่ทางล่างยังลงมาญาติเขาได้เอาที่คิดว่า
เก่งคัก เอาเอา
เอาให้เขาอีกหน่วยหนึ่งติลามันมีสองหน่วยไหมกระตาไหม ตา กระตาเขาเอิ่นกระตา เอิ้นเอิ้น เออเออกระตาหอยศอก ฮึด ฮึดโอ้จะเข้ากระตามานี่เอา วิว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  โอ้ยอยากกินข้าวพอนะ เออเอากินทั้งสันเออเข่าติดปากเออ เออ ตาระวังระวังระวังตก ตก
นอนตด
นี่หล่ะที่กระตาไปวัดติลูก อืมไปวัดอืมไปวัดหาญาสวยติลูก ไปวัดหาไผ่ หาตาลูน
มึงป่ายายพุ่นข้างหลัง
เฮ้ย เฮ้ยปลา
นั่น
โอ้
ผู้จ้าเจ้าผู้จ้าเจ้าเจ้าบ่เห็นเขาจะกินปลาเป็นผู้จ้า
กำลังเผ็ดหลายกำลังบ่เห็นหง เผ็ดจนบ่เห็นหง
อืมเอื้อนพี่จานก่อนพี่จาน
หนุ่มเป็นหนุ่มขึ้นเป็นกองไหมพี่จาน หนุ่มขึ้นเป็นกองไหมคะ
พี่จานจับปลาดีๆนะพี่จาน
จับปลาดีๆเขาบอก
เอ้ยเอ้ยเพชร
เฮ้ยเฮ้ยน้องเพชร
อย่าขึ้นไป มาโนโนยังไงมันสิตกไหมลูก เพื่อนอ่ะ โอ้ โอ้ <laughs> อ่ายายบี ยายบีเดินไปจับเลยให้เขาขึ้นไปโลดแต่ว่ายายบีต้องจับดูพยุงเขา อ่ะ ยิบยิบ อ่าขายยังไหมค่ะ ไม่ค่าขายกระต้าป่ะจ้า เออขายกระตา จ้า
นั่งนั่งนั่ง
นั่งอยู่จ้านั่งอยู่
พามาทงเลยพี่น้อง อีอีแม่แอนเห็นอีแม่แอนที่ว่างไรเนาะพาลูกคอยไปทงแล้ว คนเราเกิดมาต้องไปให้หมดทุกที่ <laughs> มาหาป่าไว้ให้อีพ่ออีแม่กินจ้า จ้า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 
โอ้
<laughs> ยายปักเด้อพี่จานเอ้ย ยายปักกับแง้งปักเด้อ
มากับแม่งหลาย
เป็นทวดผู้ใดมาปล่อยไว้ก็เอาข้าเอาเนี่ยแต่
เอาอันอันตะแกรงเฮาตักได้บ่กุ้งอ่ะ เต้
โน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 
อยู่ซื้อหน้าบวกเจ้าไม่พี่จานจะตักลงไปมั้งดู หน้าหนาบุบบับบุบบับอยู่นะ
ไม่ อันนี้พี่พลอยนี่ ใครแย่งเดี๋ยวน้ำในนอกเวท
<laughs> จานเลยถอยเลยจานเลย <laughs> อย่าขลาบเด้อ <laughs> เฮ้ยจาน เดี๋ยวมันที่ซื้อนี่คุณตัวบักไงคุณน่ะ
โอ้ยนอกเพชรเอ้ย จะมันสุกเขาแห้งเนาะ
เพชร
อืมจะมันสุกแห้ง
พูดน่ะ <laughs> เพชรจ๋ามัน <laughs> พลอย พลอยพลอย
ใจมาม่า
จ๋าก่อนลูกพลอย
เอาลาปลาเอาลากินปลาบ่
จ๋าพลอย
อีลากินปลาบ่ น้อง บ่กินไปลูก
จ๋า
น้องเพชร น้องเพชร จ๋าก่อนจ๋าก่อน น้องเพชร
<laughs> น้องเพชร ว้ายน้องเพชรจ๋าน้องเพชรจ๋า อยู่ปะจุปะจิอยู่ปะวันน่ะ
น้องพลอย น้องพลอย
บายบาย
มัมมัม
มัมมัม
พี่เพชรน้องเพชรน้องเพชร
บายบาย บายบาย
พลอยพี่พลอย
พี่พลอยจ๋า โอ้ น้องเพชรจ๋า เออจ๋า นมนมนมอยู่ไหนยายยายนมอยู่ไหนยาย ยายไม่ไม่เอานมลงมาด้วยยาย ยายไม่รอดดอกยาย ยายนมมาไปนั่งกินบนรถเนี่ย
โนโน โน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 
หนูถุงมือหนูใส่สิลูกอ่ะหนูใส่ดิหนูใส่ยังไงใส่สิสิ เอามือใส่ เอามือเข้าไป เออ มือเข้าไป
มาไหนล่ะยายแตน
ไม่รู้ บ่ายสองพันแปด ห้าสิบเอ็ดคน
ก็จะมาซื้อ
ตื่นมากไงกินเข่าเลยเด้ มันก็เลยลืมเลยเห็นมั้
ใส่ใส่บ่ได้ใส่บ่ได้
<laughs> เป็นอย่างไร ฮะนี่อย่างก็ว่าไม่กันนะขอขอดาวให้ยายสิ ขอดาวให้ยายหรือยัง เออ ขาดำปิดปีอยู่ <laughs> โอ้ โอ้
นั่งนั่ง ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บ ไม่เจ็บอืม อืม อืม มึงย้ายไปมั่งไห้จ้ะจ่ายถ่ายที่นี่เลย
เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถ ขึ้นรถเอาขึ้นรถ แม่ใบนั่น
ไอ้ตัวมันจงไปแต่ให้ได้กินปลาอยู่ เขาก็เอาหมดเนาะ เอาหมด
บ่ต้องบีเบิ่งเบอร์หรอก เอออาตาอาตา <laughs> ทั้งอาทั้งตา <laughs> เออตาตาเดี๋ยว no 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 อย่าทำกัน อย่า
แย่ งูมาอุ้ยงูงูว่างูอุ้ยเฮ้ยอืออืออือ อือเอ้ยงูสองตัวนี่มันน่ามันน่าตีจังเลยโอ้โหโอ้โห โอ้ปลากัดโอ้
<laughs> ปากกา
ปลากัด มากินปลาปลากัด เอาออกให้ยายหน่อยลูกโอ้ ปลากัดยายปลากัดยายเจ็บจังเลยหนูเป่าให้ยายหน่อยเป่าเป่าเป่า โอ้เอาคนนี้เป่าด้วย
ไอ้เนี่ยกล้องมาทางนี้นะ
โอ้หายแล้ว เอาออก โอ้โอ้เก็บเก็บค่ะเก็บ
รับชมนครศรีธรรมราชขอบคุณค่ะ
เก็บค่ะ เก็บค่ะเก็บ โอ้
อากาศเย็นเย็น
ออกซะดีไหมปลาออกซะดีไหม
นะ ท้องนะ
ออกหน่อยค่ะออกหน่อย
ฮะ มาแล้วเหรอตา โอ้ยดินแห้งแท้ ตามาอีกแล้วดูตาเปื้อนไหม ตาเปื้อนเออนั่นแหละค่ะเอาเฟียงนะคะเออ เอาเฟียงเซ็ตเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนมก่อนสวัสดีจ้าคุณยาย
ว่ากินเลย
ผู้อยากหลายยายบี อยากไรแม่อยากไร
เอาให้คนนี่ก่อนคนนี่ยากอ่ะ
แม่แม่ก็อยากไรแม่ ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน เดี๋ยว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 โอ้ย
ขอขอ ไอ้พูนเป่าจับไว้อ๋อ เอา
อยาก
นี่บีบ่ได้กินกาแฟแต่ได้บุมือลอย บาดยางกับบาดยางบ่คือเก่า
นี่นะลูก
เออเร็วเร็วเร็ว มามามาหายายมา เอา
ดูปลาดุกหน่อยตัวนึง
ขึ้นได้หน่อยแทบบ่นี่ ปลาดุก <laughs> ได้ปลาดุกหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาตาตา
พอเถอะหนึ่งพอเถอะหนึ่งพอเถอะหนึ่ง
ตาตา
หนึ่งสองสาม
ใครใครอยู่เสียแล้ว
ยายยายให้ถือใบนั่นนั่น มันบาดเลยเด้นั่นบาดมือเลยบาดขาเลยใบตะไคร่น่ะ
วายให้ตด ให้ตด
เอาลง ปาดคนเบิงสามพัน
มีน้ำมาส่งแม่นี่เปิดให้เลยไหม
หาป่าเก่งแท้
ก็กิน
<laughs>
ยากน้ำส่งอย่าส่งนมแท้
นะ
มาล่ะ
สมัยใหม่ ป่าตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ป่ามีแล้วเปี้ยตัวใหญ่ป่าสอง ได้สองกะละมังแล้วพี่น้อง นี่เดี๋ยวเจ๊ท้องให้ปลาดุกตัวหนึ่ง
สองกะละมังกับสองตา
เฮาปิ้งห่อนๆเนาะกับปลารสนี่แม่ป้าโถเฮาไปดังไฟปิ้งกินอยู่เฮียนเฮาเนาะนี่ไหม กินห่อนๆไหม อ้าม
อ่ำซื้อได้ปีเปียกเหมือนหรอ เงาเปียก
เยี่ยมมานะ มองเจ้าแฮม
แฮมเหี่ยวเปียกเมื่อหรอ อืม
หมดแล้ว หมดไปเงา หมดไป หมดว่าเป็น โอ้ป่าน้อย บักหอยมีบ่ เอา ปูเด้
บักหอยบ่มีบักหอยเหมือดพันแล้ว
เออเนาะ
<coughs> บักหอยหากินยากแล้ว
นั่นแล้วกุ้งมันมันบ่มีป่านั่นมันได้มีกุ้ง ที่ไหนสิได้กินเอาวิ่งกับบ่มี
เอานาวมึงคอยเอาเนี่ยเจ้ายุ่นี่
ได้พอต่ำปะ เอาแบ่งให้ผู้ใดต่ำเด้อ เออ เออมันได้ก้อย ต่ำใส่บักกอกแซ่บๆ
กว่าก็เยอะ
อืม มันได้กินสองสามเฮียน
ยิงต้นไหม
วิ่งกับบ่มีแล้วยี่เถียงน้าบ่มีตี อันใส่อันมาน้ำพะยแอวบ่ทันได้นั่นเด้คอยซื้อน้ำเพิ่นบ่ทันได้ได้ใส่อยู่ใส่บุ ก็ที่มันแม่นกับมันยึดธงนี่ล่ะ แซ่บบ่ กินนมแซ่บบ่
แซ่บ
เรามันคนลูกทุ่งลูกทุ่งต้องสู้ได้ทุกอย่าง
เบิ่งไผกินอยู่
สมัยพ่อไหมแม่ก็ยุ่งสิละลูกหลาสมัยยายพ่อเจ้าแม่เจ้าก็ยุ่งสิละแอนกับพามานาคือกันล่ะ แอนกับลูกชาวนาคือกันแต่ว่าหัง
หาพอดก้าคุณน่ะ หาพอดก้าคุณแม่เธอ
อืม อืม แม่เธอมาเฮ็ดมาเกี่ยวเข่า ไปน้ำหมอลำตัวจังบ่ได้มานะ อันแม่เกี่ยวเข่าอยู่ส่วนหุ่นมันไปประถมปีแรกเพิ่นได้เงินมาให้แม่หมื่นหนึ่งเพิ่นยางลัดมากับหมู มันผู้ใด พนนะแม่เกี่ยวเข่าอยู่ผู้ใดมายางมาหลายคนแต่มายางไม่ไก่มันลูกเจ้าของแอนเอาเงินไม่แม่จ้างจ้างคนเกี่ยวเข่าตะกี้บรรทัดได้มีรถเกี่ยวเนาะ มีแต่เกี่ยวเอา ซ้ำนี่ว่าในแล้วอีหยังงานใหม่กับว่าในแล้วเข่าอยู่เนาะไอ้เนาะ
แม่นอีหลีว่ะ
เออ
เนาะ งานใหม่เฮาเกี่ยวเขาอยู่ดิ
แมน
<coughs> บัดนี้แล้วกินจนว่าสิหมดจักงานใหม่
อืม
ขายจนว่าสิเบิด
อันย้ายมองนั่นแน่ ย้ายเงียบไปมองท่านแน่น่ะหน้าผากเขาอ่อนถือแดด เออเจ้าอ่อนแม่ เออ
ยายคือคนมาหาปลาให้ยายกินปลาเบิดหัวนึงลูก
ผู้มาหาป่าได้นั่งในเทิงรถ
กินปลาแล้วเบิดหัวนึง
<laughs> เข้าหน้าป่าแล้ว ป่ากับมันปูกับมันพี่น้องเอ้ย ปูก็ได้ไว้ให้อีหลาแล้วมื้ออื่นมาเขามาก็สิได้ขัวให้เขา
เขาหน้าปลาจนเล้าผักกระเดาเริ่มสิโป้งปวดผักกระเดา
อ้ายมีจุดประสงค์ว่าสิมาแต่งน้องไปคัดของอยู่บ่อนใดฮะ